วันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกเช่นเคย พี่ยาย่าห้าสิบบวกไม่สะดวกแก่กับพี่น้อง มามา ดื่มกาแฟตอนเช้า <laughs> การที่ดื่มกาแฟตอนไหนดีทุกคนคะแล้วกาแฟจะทำงานนะคะ ไม่ซับซ้อนกับฮอร์โมนชนิดอื่นนะคะ ก็คือดื่มช่วง เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งนะคะ สวัสดีค่ะนะคะพี่ยาย่านะคะจากประเทศอังกฤษนะคะพี่ยาย่าห้าสิบบวกแล้วนะคะ แต่ไม่สะดวกแก่กับทุกคนค่ะวันนี้นะคะ มาแบ่งปันมื้อเย็นที่คนเข้าใจผิดเฮ้ยถ้ากินแล้วจะผอมมันมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ถ้าเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องผอมแน่นอน มันเป็นความเข้าใจผิดที่เราถูกปลูกฝังมานะคะว่าเฮ้ยถ้ากินอาหารประเภทนี้แล้ว มันจะทำให้ผอม เพราะมันมีผัก เพราะมันมีโน่นนี่นั่น และเพราะมันมีสารอาหารไม่เยอะเราจะต้องผอมแน่นอนนะคะ ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดที่เราคิดกันมาตลอดนะคะ หลายปีและพี่ยาย่าก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะคะ จนกระทั่งอายุ ห้าสิบ กว่าปีนะคะ เนี่ย ห้าสิบสอง ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าอาหารที่เรากินมันต้องเน้นไปที่โปรตีน เน้นไปที่พวกผักนะคะ ผักใบเขียวหลากหลาย แล้วผักมีหัวมันก็ถ้าใช้ไม่หมด มันก็เปลี่ยนเป็นนะจากแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและสะสมในร่างกายเราเป็นไขมันสะสมไขมันส่วนเกินได้ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ กินมื้อเย็น ห้ามื้อเย็นที่เราเข้าใจผิดคิดว่ากินแล้วเราต้องผอมแน่นอน หนึ่งเลยค่ะทุกคน หนึ่ง สลัด สวัสดีค่ะ หนึ่ง สลัด น้ำสลัดไขมันสูงมาก แล้วก็มีน้ำตาลสูงค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งน้ำสลัดที่เป็นแบบครีมนะคะ จะทำให้เราอ้วนมาก เพราะน้ำตาลไปกระตุ้นอินซูลินค่ะ และก็ทำให้นะคะร่างกายของเราเผาผลาญสิ่งที่กิน ร่างกายของเราไม่ไปนำเอานะคะเอาไขมันที่สะสมส่วนเกินมาใช้ นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมกินสลัดแล้วทำไมยังอ้วนอยู่ ทำไมหุ่นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมันมีน้ำตาลสูง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากกินสลัดให้ได้ผล ให้เราเลือกเป็นน้ำแบบใสค่ะ ให้เราเลือกเป็นน้ำสลัดแบบใส จะทำให้ จะทำให้นะคะ เราผอมได้ไวกว่านะคะ สองเลยค่ะทุกคนค่ะ สอง คือผลไม้ค่ะ สอง ผลไม้ผลไม้ที่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยกินแล้วมันผอมแน่นอน เพราะว่ามันมีปริมาณน้อย ที่จริงแล้วในผลไม้มีน้ำตาลสูงมาก บางชนิดมีแป้งด้วยค่ะทุกคนคะ ซึ่งไปกระตุ้นอินซูลินเช่นกัน ถ้าใช้ไม่หมดก็เป็นไขมันสะสมตามช่องท้องตามท้องตามขาตามแขนเราได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราอยากกินผลไม้เป็นมื้อเย็นให้ได้ผล ให้เราเลือกกินผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย อย่างเช่น ชมพู่ แก้วมังกร ฝรั่ง และแอปเปิลเขียวค่ะทุกคนส่วนนี้จะทำให้นะผลไม้พวกนี้จะทำให้เราไม่อ้วนนะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลน้อยให้เราเลือกกินค่ะนะคะ แล้วก็อาหารมื้อเย็นสามนะคะสามที่คนเลือกกินและคิดว่าเฮ้ยกินแล้วฉันจะผอมแน่นอนก็คือโยเกิร์ตค่ะทุกคนค่ะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตบางชนิดมีน้ำตาลสูงมากนะคะ มีน้ำตาลสูง เราอยากลดน้ำหนักได้ดี เราควรเลือกโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อย อย่างเช่นกรีกโยเกิร์ตค่ะทุกคนสามารถที่จะช่วยให้เราผอมได้ค่ะทุกคนคะ และอาหารนะคะ มื้อเย็นที่คนนิยมมากเลยนะคะ เป็นมื้อเย็นอาหารสี่มื้อเย็นอาหารข้อที่สี่ก็คือส้มตำค่ะพี่น้องแมว ส้มตำที่ทุกคนกินแล้วว่าอู้แซ่บนัวสะใจ แซ่บนัวสะใจ รสชาติดีหลายชอบมากเลย ส้มตำกินมื้อเย็นกินกับข้าวเหนียว โอ้โหกินกับข้าวเหนียวกินกับไก่ย่าง ฉันยิ่งจะผอม ที่จริงแล้วนะกินส้มตำนะคะ หารู้ไหมว่าโซเดียมสูงมากนะคะ โซเดียมสูงรสชาติจัดจ้านทำให้เราอ้วนและตัวบวมได้ง่ายทุกคนค่ะ ส้มตำนี่แหละที่เรากินที่เราคิดว่าอู้จะลดน้ำหนักได้เพราะมัน มันไม่มีอะไรมากมายส้มตำแต่หารู้ไหมว่าส้มตำนะที่เรากินแซ่บกินนัวกันดีมีโซเดียมสูงมากโซเดียมสูงก็จะทำให้เราตัวบวมแล้วก็อ้วนง่ายด้วยค่ะทุกคนค่ะนะคะและอาหารมื้อเย็นนะคะ ห้าอาหารมื้อเย็นที่เราคิดว่าเรากินแล้วเราจะผอมแน่นอนนะคะคือพวกยำต่างๆค่ะทุกคนค่ะพวกยำต่างๆอย่างเช่น บางคนคิดว่าอุ้ยยำมันไม่มีอะไรมากมายมันทำให้เราผอมแน่นอนเพราะว่ามันมีผักมีโน่นนี่นั่นที่จริงแล้วนะคะพวกยำที่เรากินหุ้ยรสชาติจัดจ้านรสชาติแซ่บสะใจเรานะคะคือกินแล้วมันอร่อยมันถึงใจล้วนมีโซเดียมสูงมากค่ะทุกคนคะซึ่งจะทำให้เราตัวบวมขาใหญ่นะคะและตัวบวมขาใหญ่ก็จะทำให้เราอ้วนคือลดไม่ลงนั่นเองค่ะทุกคนคะนี่ก็คือห้าอาหารมื้อเย็นที่คนเข้าใจผิดว่ากินแล้วฉันจะต้องผอมลงกินแล้วฉันจะต้องหุ่นดีแต่บางคนหุ่นยังเท่าเดิมไม่เคยผอมเพิ่มเติมคือตัวบวมขึ้นนะคะอ้วนขึ้นนั่นก็คือสาเหตุจากที่เราเลือกกินเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกกินได้อย่างส้มตำนะคะเราก็ไม่ต้องไปใส่มันให้จัดจ้านเยอะเพราะว่าน้ำปลาร้านะคะที่มันเค็มๆมันจะทำให้ตัวเราบวมได้เราสามารถที่จะลดปริมาณนะคะเพราะว่าส้มตำบางคนใส่น้ำตาลเยอะมากทั้งน้ำน้ำตาลปี๊บทั้งน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยนะคะยิ่งผงชูรสนะยิ่งกินแล้วโซเดียมสูงอุ้ยเวลากินแล้วทำไมเราซื้อส้มตำกับร้านแม่ค้าเวลากินแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเราหิวน้ำบ่อยนั่นก็เป็นสาเหตุกับทุกคนคะที่ทำให้เราไม่ลดน้ำหนักสักทีนะอยากทำก็ตำกินเองใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยอย่าใส่เยอะนะคะแล้วก็กินกับพวกผักกินกับ ปลากินกับไก่ที่ไม่มีหนังมันก็สามารถที่จะทำให้เราลดน้ำหนักทำให้เราผอมลงได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะอยากผอมอยากหุ่นดีต้องเน้นการกินโปรตีนค่ะทุกคนค่ะ อยากผอมอยากหุ่นดีต้องเน้นกินโปรตีนให้ถึงค่ะกินโปรตีนให้ถึงนะคะกินโปรตีน หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวเรา อย่างคำนวณง่ายๆเช่นอย่างคนหนักหกสิบ หกสิบโลคูณ หนึ่งจุดห้า ก็จะกินโปรตีนในวันต่อวันก็คือเก้าสิบกรัมนั่นเองทุกคนคะนะคะนอกจากกินโปรตีนแล้วทำให้เราผอมหุ่นดีอยากเพิ่มหุ่นอยากลดหุ่นต้องกินโปรตีนแล้วก็ต้องเน้นผักใบเขียวค่ะผักใบเขียวหลากหลายจะมีแร่ธาตุวิตามินเยอะนะคะทำให้เรานะคะมีระบบขับถ่ายดีนะคะช่วยในระบบลำไส้ดีนะคะนั่นก็คือช่วยให้เราสุขภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากผอมไวอยากลดน้ำหนักง่ายนะคะ ให้เรานะคะ กินโปรตีน กินพวกผักนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราอิ่มนาน หรือถ้าใครไม่มีเวลาแบบนี้บางคนตื่นเช้ามากินกาแฟถ้วยเดียวแบบนี้มันไม่พอ เพิ่มไข่ต้มไปสองฟองค่ะ แล้วเราจะอิ่มนานและมีประโยชน์โปรตีนทำให้เราอิ่มนาน และก็ช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากสวยอยากหุ่นดีเลือกกินสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ